สวัสดีครับนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel ของลับตาครับผมนะครับแล้ววันนี้ขอต้อนรับกับราศีมีนนะครับคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมครับ ถึง สิบสอง เมษายนนะครับน่า เรามาดูว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรในเดือนมกราครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วนะครับผมน่า มาไพ่ออกแล้วครับเซตแรกครับผมเรื่องราวเกี่ยวกับความรักครับคนโสด มันนานกำลังโสด นะมีกู้ ไข่ฮักเมาเฮาไข่เข้ามาหาเฮานะครับประมาณนี้เซตที่สองครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับเรื่องการงาน เซตที่สามครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง อ่าอย่างก็การเงินครับการเงินมุมนี้เลยนะฮะนี่นี่ใบออกมาละการเงินครับแล้วรวมไปถึงเรื่องสุดท้ายครับโชคลาภที่เกิดขึ้นของเรา นี่ครับมุมนี้ฮะ นี่ครับอ่ะ มาชมเลยนะครับมาเริ่มแรกเลยครับมาเราบัดเสียเวลาเรื่องความรักความรักนี่คุยกันยาวไง <laughs> ความรักครับผมมาว้าวสำหรับคนโสดอยู่ครับช่วงนี้คุณเอาตรงๆเลยนะ ช่วงนี้มีพรพิเศษคุณค่อนข้างที่จะแจ่มใสเป็นพิเศษเลยในราศีนี้นะครับนะ แจ่มเป้งนะครับ เพราะว่าเจอใครครับเจอคนที่คุณใช่ครับเจอคนที่คุณคุยด้วยแล้วรู้สึกประทับใจครับ มีเข้ามาคุยด้วยครับในลักษณะที่ว่าด้วยความบังเอิญครับ คุณไปเจอคนคนนี้ด้วยความบังเอิญไม่ว่าจะเป็นบังเอิญเช่นอุ๊ยพระเจ้าเจอที่เซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะจะเอ่ยชื่อทำไมนะฮะ <laughs> เจอกันที่ร้านเหล้า เจอด้วยความบังเอิญเข้าห้องน้ำโอ้ยชนกันอุ๊ยนะเจอกันแบบด้วยความบังเอิญครับ รวมไปถึงการทำงานสมมุติว่าไปทำงานใหม่ไปเจอคนนี้อุ๊ยด้วยความบังเอิญ แล้วคุณก็ได้ทดลองได้ศึกษากันดูครับได้พูดคุยกันนะมีคนเข้ามาคุยด้วยอย่ารู้สึกว่าเอ๊ะ คนนี้ทำไม คุยแล้วมันมันตรงกับเรานะ เคมีตรงกันนะครับความชอบคล้ายคลึงกัน ดูแล take care เราสิ่งตามที่เราต้องการ อ่าประมาณนี้นะครับคุณก็เลยมีโอกาสได้ได้เจอกับเขาได้ได้คุยกับเขา นะเจอกันด้วยความเอิญแต่แต่ผมบอกเลยว่ารักยังไงนะคอนเซปต์เราใช่ไหมครับ รักยังไงนะครับรักร้อยเปอร์เซ็นต์จะได้เผื่อใจไว้ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับรักใครนะเผื่อใจไว้ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับศึกษากันครับมีโอกาสครับใช่ ดูแล้วค่อนข้างที่จะมีความสุข happy ดีมันเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนชีวิตที่ดีครับสร้างแรงบันดาลใจให้เราในการเดินหน้าต่อไป ดังนั้นแบบแปลกเลยสำหรับที่คุณจะได้คบใครสักคนหนึ่งหรือว่าคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วสร้างแรงบันดาลใจคุณได้เดินต่อไป การงานก็ดีครับ มีแรงบันดาลใจชีวิตก็ดีสภาพสุขภาพจิตก็ดีขึ้นน่านี่คือแบบแปลกใจเลยดังนั้นมีโอกาสที่จะพัฒนาความฮักขึ้นไปได้แหม นะครับ ประมาณนี้นะส่วนคนที่โสดมา สดสด <laughs> คนที่กำลังโสดมาสดๆเลยครับกำลังโดนอกหักและทิ้งไปในเดือนนี้นะครับในเดือนนี้ค่อนข้างเลยอย่างที่ผมบอกครับคุณจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่มาแทนที่ผมใช้คำว่าที่มาแทนที่เลยเพราะว่าคุณกำลังเสียใจมาสักพักละ ตอนนี้คุณ มองหาคนนี้ด้วยความบังเอิญเช่นกันครับ อาจจะเป็นด้วยความบังเอิญประเภทแบบเฮ้ย ดูให้แล้วแบบโดนใจ เขาเข้ามาในลักษณะที่เข้ามาเพื่อที่จะ ตอนแรกนะเอาตรงๆนะเข้ามาเพื่อแค่คุณแค่ต้องการแทนที่ใครสักคนหนึ่งคุณแค่ต้องการแทนที่คนเก่าของเราเท่านั้น แต่กลับไม่ฮะคนที่เข้ามานี่กลับสร้างผลงานได้ดีในพรีเมียร์ลีกนี่เลย <laughs> มา น่าสามารถ สร้างผลงานได้ดีเอาตรงๆว่าตอบโจทย์ สิ่งที่เราขาดหายไปบางครั้งอาจจะดีกว่าโจทย์เดิมบางครั้งอาจจะดีกว่ารถคันเก่าที่เราใช้ก็ได้เอ้ยอย่างนี้อย่าไปเปรียบเทียบอย่างนั้นล่ะครับนะ นะครับ มีโอกาสครับมีโอกาสที่ จะจะสร้างความหมายถึงว่ามีโอกาสมีอะไรแหละฮะนะก็สร้างแรงบันดาลใจเป็นล้อใหญ่ๆที่ขับเคลื่อนชีวิตเราได้มีความสุข ดึงเราออกจากเหวที่เราไม่ได้ประจ้องจมอยู่ อาจจะมีเล็กๆน้อยๆที่อาจจะมีทะเลาะวิวาทเอ้ย ทะเลาะมาแรงไปผมใช้คำว่า ติ๊กๆน้อยๆคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ผมว่าเป็นแรงขับผลักดันที่คุณจะขึ้นมาจากเหว เป็นแรงผลักดันที่คุณบ่ต้องไปจมกับอดีตที่มันโหดร้ายที่เคยผ่านมากับคนคนเก่าของคุณนะครับ ซึ่งถามว่าอยากเริ่มต้นใหม่ไว้ที่ดีไหม ก็เป็นสิ่งที่ดีครับถ้ามันทำให้ชีวิตคุณได้ได้สดใสขึ้น ลองเริ่มดูครับลองลองตัดสินใจดูลองเริ่มคบหาลองคุยดูลองทดลองดูครับผมใช้คำว่าลองทดลองดู แบบแปลกเลยที่ว่าจะทำให้คุณได้ดูดีขึ้นจะทำให้คุณได้ลุกมาจากหลุมศพลุกมาจากนรกที่เคยเจ็บปวดหัวใจอยู่มรสุมมันก็จะหายไปโดยที่มีใครสักคนมาแทนที่ของคุณ นะฮะ อ่ะแล้วส่วนคนที่กำลังเอ่อกำลังกำลังคบกันเป็นแฟนนะครับคนก็คบกันเป็นแฟนตอนนี้ค่อนข้างที่จะบวก happy love ครับ อ่าดีมากเลยในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะใจเราเออใจเราใจเขาตรงกันค่อนข้างที่จะเดินทางได้ตรงกันก็จะมีสแมงกันบ้างนะทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆก็ธรรมดาครับกรุบกริบกรุบกริบแต่โดยรวมแล้วจะค่อนข้างที่จะมุ่งไปที่จุดมุ่งหมายเดียวกัน เป็นว่าว่าโฟกัสเรื่องเดียวกันนะ target group เหมือนกันกลุ่มตลาดเหมือนกัน <laughs> นะ ชี้ไปทางที่ทางเดียวกันจึงจึงค่อนข้างที่จะคุยกันง่ายขึ้นจึงค่อนข้างที่จะเกิดความบวกเข้ามาในชีวิตความรักครับช่วงนี้รัก puppy love อยากได้อะไรเออตรงนี้ดีสิเออไปสิคะอยากกินอะไรโอ้ตรงนี้อร่อยค่ะไปค่ะอ่ะถูกต้องครับอันนี้ก็คือช่วงนี้ช่วงกำลัง ได้เลยช่วงกำลังแบบได้เหมือนจะว่าได้นะยังไงเนี่ยผมไม่ได้อู้รามกนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบกำลังเข้ากันได้ดีครับมีความสุขกันดีนะครับรวมไปถึงชีวิตครอบครัวครับชีวิตครอบครัวช่วงนี้คุณอาจจะใส่ใจมนุษย์ภรรยามากขึ้นภรรยากับรู้สึกดีกับครับ happy กับคุณดีดังนั้นแบบแปลกใจเลยว่าช่วงนี้นะครับ จะ happy ไงงานวันเด็กพาลูกไปเที่ยวนะครับงานนี้ก็ชวนกันไปกินข้าวงานเลี้ยงของขวัญเพื่อนๆก็พากันไปครับรู้สึกว่ามนุษย์เมียมนุษย์สามีไปด้วยกันได้ดีกับเดือนนี้กับราศีนี้นะครับผมน่าเรามาดูเรื่องการงานครับ การงานครับผมว้ายการงานครับช่วงนี้จะมีเอาตรงๆครับช่วงนี้จะมีคุณเข้ามาคนเข้ามาขอความช่วยเหลือในด้านสายงานของคุณค่อนข้างมากขอมาช่วยเขียนแบบนะครับงานผมล้นมือครับ แล้วเราได้เงินครับ งานช่วงนี้งานเข้ามาสำหรับคุณเลยทีเดียวมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณนะฮะอาจจะมีการมาขอยืมอุปกรณ์ขอความช่วยเหลือทุกๆด้านนะเราเป็นคนเก่งเราเราเป็นคนที่มีความสามารถดีกว่าคนที่เข้ามาช่วยเหลือเราบางครั้งเขาท้อแท้ครับจะมีคนเข้ามาขอในด้านสายต่างๆเลยครับบอกว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่น อ่าขอไปช่วยหน่อยล้อทำไม่ได้นะ ขอแรงหน่อยขอลูกน้องไปช่วยได้ไหมขอยืมรถไปขนนั่นนี่หน่อยคือมีคนเข้ามาขอขอความช่วยเหลือแน่นอนครับในด้านสายงานของคุณครับ พี่ครับขอตัดต่องานให้หน่อยครับพี่ครับขอ ขอไปร้องเพลงช่วยผมที่นี่ครับช่วยผมไปแทนที่นี่นะครับมีแน่นอนครับในสายงานของคุณคุณจะเป็นคนที่มีคนมาขอความช่วยเหลือทางด้านสายงานของคุณนะครับ นะ นะประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยบอกน้องอูเยอะมาอูเรื่องการเงินครับนะ ว้าวการเงินครับค่อนข้างที่จะโอ้ค่อนข้างจะ work เลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ก็เป็นอย่างเงินต่างๆนานาจากทุกสารทิศเข้ามาหาคุณด้วยที่ว่าคุณเป็นคนโชคดีด้วยที่ว่าคุณเป็นคนที่เปิดโอกาสให้คนอื่นก่อน คนอื่นชอบคุณจึงเทเงินให้คุณดังนั้นแบบแปลกใจเลยครับในไพ่ใบที่ผมจับใบอยู่ใบนี้แหละนะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณจะได้เงินมาจากสารทิศทุกสารทิศที่คุณได้รู้จัก เขาคุณ contact กับเขาฮะ เงินจะเข้ามาแล้วที่สำคัญครับการเงิน เดินคล่องขึ้นอาจจะได้เม็ดเงินใหญ่จากมนุษย์ป้ามนุษย์ที่มีประสบการณ์จากผู้หญิงครับอาจจะมีโชคลาภกับผู้หญิงในเรื่องการเงินนะครับของราศีนี้เลยนะเอากันสั้นๆง่ายๆว่าคุณจะได้มี เงินมีการเดินเงินได้สะดวกนะครับ การใช้จ่ายได้คล่องขึ้นกว่า กว่าเดือนที่แล้ว พร้อมครับถ้าใครรวยอยู่แล้วช่วงนี้กำลังบวกครับเงินกำลังเข้ามา ในในรูปแบบต่างๆในรูปแบบต่างๆที่คุณได้รู้จัก มาโชคลาภครับมาจะเสริมเรื่องเงินหรือเปล่าโชคลาภโอ้โหพระเจ้าใช่ครับผมพูดตรงๆเลยครับโชคลาภเกิดจากมนุษย์ป้าคนที่คนที่มีอาวุโสกว่าเราเป็นผู้หญิงครับโชคลาภเกิดจากคนพวกนี้ซะมากกว่าครับ เกิดจากอาจจะเป็นการโชคลาภที่ให้โอกาส อาจจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับการเงิน อาจจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับบรรพบุรุษที่เป็นผู้หญิง อาจจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเจ้านายที่ให้โบนัสเรา เรามาแน่ใจเกิดอะไรอย่างขึ้น อยู่ที่ท่านว่าท่านอยู่ในสายงานไหนดำเนินชีวิตแบบไหนครับนะแต่ว่าโชคลาภอยู่ที่ ผู้หญิงที่แก่กว่าเรานะครับ เป็นผู้อาวุโสอาจจะให้โชคลาภ ลองเล่นๆดูนะครับผมพูดเล่นนะผมพูดเล่นๆนะนี่คือผมชอบพูดเล่นๆหลายๆคลิปละ ลองไปใส่หวยสักคนหนึ่งฮะเลขดีๆเลย ถามเจ้านายอายุเท่าใดใส่ดูผมพูดเล่นๆนะอ่าอย่าไปใส่เยอะนะประมาณนี้นะครับน่าโชคลาภเกิดกับ สาวแก่ประมาณนั้นเอาตรงๆเลยจัดกันไปนะครับผมโอเคและนี่คือการพยากรณ์ครับนี่คือการพยากรณ์นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือตัวท่านเองนะครับที่ได้เดินทางนะเดินทางใช้ชีวิตนะครับผมเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการพยากรณ์นะครับ ประมาณนี้นะแล้วถ้าใครสนใจคลิปนี้นะครับหรือว่ายังไงนะฮะกรุณาช่วยแชร์ให้คนอื่นได้ทราบตัวเพื่อนๆเราหรือว่าคนที่เรารักนะครับแล้วก็รวมไปถึงสร้างแฟนคลับใหม่ครับผมคลิก subscribe ให้ผมนิดนึงครับที่โลโก้กาดาวแล้วก็ ผมก็จะมีการพยากรณ์แบบนี้ทุกๆคลิปทุกๆราศีทุกๆเดือนครับนะฟังกันได้ชมกันสนุกๆนะครับวันนี้ขอตัวก่อนครับ นะอย่าลืม อย่าลืมอย่าลืม <laughs> อย่าลืมติดตามกันนะโอเควันนี้ขอตัวก่อนนะครับผมขอบคุณครับ